จริงๆนี่เออ มีโหวตนี่อือ
Sorry ass D J.
Yo, what's up? สวัสดีครับที่เบอร์บังเอียเซียนบังลันไก่ตัวละใจ เอาไม่ใช่บังเอียเซียนเบอร์เกิดบังเอียดฟันเหลืองนะเออ แต่บันเรือต้องเข้าแล้วอย่าดึกควันควันเหลืองจอยเพราะบังเอียดดำปืดทุกคนเลย หน้าดำหมดแล้วทุกคนเออช้อนในปลากัด <coughs> ก่อนที่จะปิดฤดูกาลปลากัดนะ บังเอียดก็มาแค้นๆหมายนี้ทุกคนเพราะว่ายังออได้ไปแล้วสองตัวแล้วเนาะพอพันเหมือนกันเนาะ
มาเลยมาเล็งหมายนี้กันก่อน
ใช่ มะเร็งเบญจรงค์
แดงเป็นจรุง
หางใบโพ
ว่าจะปางเปือดดำปึ๊กหนังเป็กมั่งอะไรติ
มาดูว่าเราจะเจอพ่อพันธุ์หรือเปล่าวันนี้ทุกคน บอกเลยมันจะพยายามหาให้ได้ถ้าไม่ได้ก็ไม่ได้เพราะว่าถ้าได้ก็ได้เจ๊งเบงฝากก็แล้วก็เฉยแล้วตามมาเลย พยายามตรงหนึ่งไปทุกคนบิสมิลลาห์ทุกคนไป มึงจะเอาไหนบอกมา
ได้พี่
เอาไป ตั้งไว้ก่อนอันนี้ทุกคนนี่ทุกคนใครไม่มีไปเอาเองได้มึงเห็นไม่บอกเองไง มาทุกคน <coughs> มึงจะ มึงลั่นมาเพื่อยอมไหมเหรอ เราจะใช้เวลาในการนั่ง ในการเดินนี่แปดวันทุกคนอ่า มาดูกันว่าเราจะได้หรือเปล่า วันนี้เราลุ้นมากทุกคน เพราะวันนี้เป็นวัน อาทิตย์ทุกคน ย่างย่าง และทุกคนหมายที่เราเดินเข้ามา บอกเลยว่าถ้าไม่มีใครรู้ก็ไม่รู้เลย แต่ว่าถ้ามีคนรู้ก็เตียนนะมึงแกเนาะ <coughs> หน้าเตียน เตียนใช่ไหม โอ้ยเล้งตัดหญ้าสวยเลยมึงแก หญ้าดีมาก เพราะว่าก่อนก่อนนี้ที่มึงเคยมาตักนี่คือแบบ เต็มทุกคน อ๋อมึงจะรกหรือว่าเตียนวะ <coughs> ดูจากร่องรอยแล้วน่าจะรกใช่ไหม อ๋อมึงจะเออ มีลุ้น มาทุกคน โอ้โหรกยิง อัลลอฮฺอักบัรมึงจะเออ
น้ำเป็นเปลือกเลย
มีสิทธิ์ได้นะมึงจะเออ
น้ำเป็นเปลือกเลย
เปลือกอะไรมึงจะ พกพร้าวนั้นมึงจะเออน่าลุ้นหนัด พกพร้าวนั้นน่าลุ้นหนัดมึงจะเออหน้าพกพร้าวนั้นน่าลุ้นหนัดเนาะ
ลุ้นเลย
ลองเลยพกพร้าวมันที่
ไหน
นั่นแหละนะพกกันเลยบอมีรูเบอร์พกกัน เลยที่เลยที่
เอาไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเลยก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายถ่ายก่อน
อืม
ถ่ายก่อนถ่ายก่อน
อันนั้นก็มีรู
อันนั้นหรือไม่ไม่อันนี้อันนี้มีรูนี่
อ๋ออันนี้
นี่ทุกคนอ้าย
ไก่พวกเปล่าหน้ามีตัวทุกคนชัดชัดไหมเอา
ชัดชัด ชัดชัดมาดูกันว่าได้ไหมเนาะ ห้าสี่สามตรงหนึ่ง โอ้โหแต่ว่าที่ที่สำคัญคือขี้เลยเหมือนกันเนาะ
ขี้รอยบุ้งเลย
อ่ะ อือหืออันน่ะ รู้ไหมมึงจ๊ะ
รู้
นี่ทุกคนเห็นไหม
ไม่รู้เลยอืมดูปากนะ
เห็นไหม รู้เลยไหม
เออ
รู้
ออกมาเลยดิว่ายังไหม
อ๋อแบบนี้เลยนะโอเคมาลุ้นกัน เททุกคน
เอวมาเลยเอา
อืมเดี๋ยวเราตั้งไว้แล้วเผื่อว่ามันมาแล้วเนาะ
อืม
โอเคแบบนี้
นี่คือกับดักบังเอียดมามาเลยกันได้
ใช่อ่า
เอฟ ซี อ๋อไม่ใช่เหรอ บ้า
เอาลาเตียนเลยเนาะ
เรียบร้อย
เอาไหมเอาไหมมึงจ้ะ
เรียบร้อย
เอาล่ะ
เอาลงเลยดิ
ดูนี่ที่ดูนี่ดูนี่ ทางเชิง
ดูมันจะรุ่ง เลยดิเลยได้
อันนั้น
เงียบ
อือหือ มันต้นไม้เริ่มตายหมดแล้วคุณน้องจ๋านะ อันละ
ไม้เริ่มตายหมดแล้วเริ่มเน่า
อืม แต่ว่าถ้าเจอฟองนี่ผังเชิงแน่มันเจอ
ไม่ไม่มีอะไรมามั่วด้วย
ใช่ใช่ใช่ เอาต้องเห็นว่าน่ามี น้องจ๋านะ ถ้าไม่มีอ่ะ ถ้าไม่มีก็ไม่มี ถ้ามีก็มี โอ้โห ว้ามึงจะตกใจหมดนึกว่าเจอฟอง มึงเห็นนึกว่าเจอฟองทุกคนนึกเดียว นี่ทุกคน นี่เรามาดูแถวนี้เรานึกว่ามีฟองเมื่อกี้ โอ้โห มึงเห็นว่าจะไปดงตรงนั้นนี่ตัวมึงเจอ เบอร์มันเป็นหญ้านู่นมันแล้วมึงเจอ หรือว่าเราเคยมาหรือเปล่า เนี่ยมึงเห็นกะว่าจะมาเอาที่เด็ดสักเลย นี่คน ที่เด็ดบังเอียด มาดูซิว่า จะได้หรือเปล่าทุกคน <coughs> บางชึ่ง อือ ฮ่อมึงจ่าได้จริงรอที่เด็ดลูกที่เด็ดโอ้ย ไม่ใหญ่แต่ว่าสวยนัด ที่เด็ดแต่ว่าล่ะ มึงจ่าบอกแล้วว่าที่เด็ด ที่เด็ดทุกคนที่เด็ด ที่เด็ด มันชัดเลยนี่มันจะชัดกว่าที่นู่นเลยบอกเลย
จะลงเลยนะ
เออ โอ้โหทุกคนโอ้ชัดแบบ
ชัดแบบจังๆเลย
ในทุกคน
เกือบไปมังงัด
เดี๋ยวมึงจะได้เลยนะ ชัดแบบไม่รู้กี่แรงมาเพิ่มจ้ะ
ไหนเลยกัน
เลยทุกคนโอ้ดู
ไหนเงี้ย
เนมจ้ะชัดแบบโอ้แล้ว
แดงแดงมันนั่นเลยเนาะ นี่เลยคือแดงมันจะรุงทุกคนเอาใส่ถุงใส่ถุง
อืมจ้ะเดี๋ยวให้เลยทีเดียวจ้ะ
ใส่ถุง
แล้วโหลเลงอืม
เลยเนาะทุกคนในมือเหยียดเนาะอืมอืมไม่แดงเดียว
อืมอืม ทั้งแก้มทั้งโดงเนาะ
เต็มหมดเลย
แต่ว่ามันตัวไม่ใหญ่ดีเนาะ
ใส่ถุงก่อน
แต่ว่าใหญ่นี้มันจะเออพังจริงเลยเนาะบางอย่างว่าน่าจะมีตัวใหญ่นี่มันจะ
มึงเหยียดได้เต็มเลย
เนี่ยรูนี่เลย
ได้ไหม
น่ามีโพงแล้วว่านะ เออไหนแล้วเดี๋ยวจับใส่ถุงให้ เอฟ ซี ได้ก่อน อืมเลยทุกคนโอ้โหบอกเลยว่า
ได้ผลได้ผลแดงมันจะรุงโอ้แดงนั่น
โอ้ ยบอกแล้วมาไม่ผิดหวังโอ้ยมึงจ่อเลยอืม
ชัดหนัดเลยเนาะ
กระดูกมึงจ่อ
สวยหนัดสีเนาะ
อืม
เลย
เลยบอกแล้วมึงจ่อหน้าบอกเลย
อืมดูทุกคน
รูนี้เลยมึงจ่อเมื่อกี้
แดงออกนั่นเลย มันจะรุ่ง
ยังเหลือไม่ได้ดิ
ได้ตัวมาแล้วรอบนี้
ไม่พลาดเลยเนาะอืม
ลาดบัว
นู่นได้มาแล้ว ได้มาแล้วตัวลำจ้าออกปลาช่อน เนี่ยรูนี้เริ่มจากเดียว
แบบนี้
ที่มาประจำมันได้ประจำเห็นไหม มันน้องมันจ้าเขียวปืด จ้า
เฮ้ย
เขียวปืด ปลากัดอีสาน
อ๋อปลากัดอีสาน
ใช่มันจ้าเลยดิ ปลากัดอีสานเลยทุกคน
ไหน
ปลาเขียวปืดเลยมันจังศูนย์
ไปดิดูดิเข้าดีนะ
ให้ก็เลยก่อน ฮะ เย็นเข้าไปเลย นี่ทุกคนปลากัดอีสาน
จ้ามันตื้นเลย
เขียวปืดไหมทุกคนลอยเลย
จ้ามันตื้นเลยช่วง
เอาเอาไปเลยฉันจะตื่นเอาไป ในรูนี้ดาวดิ ไหนดิ รูนี้ดาวดิมั้งจ้า เออ เอาเอาลูกเอามึงเงี้ยก็ช้อนไป
เหยียดคลิกแล้วเดือน
เนาะผักจริงเลยมั้งจ้าเนาะ ห่อโค้งมั้งจ้า โค้งโค้ง โล
ไม่มีตัวทุกคน
ไอ้ตู้มันนั่นสวยหนักมันนั่นหมดเลย เงียบบอกแล้วมาแล้วไม่พลาดมันนั่นเออ ได้สวยหนัก บังจ่าตกใจคิดเลยความสวย เออขนาดตัวเล็กมั้งแกเนาะ เฮ้ยจริงเหรอ ในรูนี้มั้งจ่า ในรูนี้เผื่อได้อย่างเงี้ยนะ หอมจอมเงียบพบในตุ๊ดพกพร้าวลาว พกพร้าวลาวจ่านี่ รู้ยังไม่ได้ที่
คือไม่ได้ก็คือสวยนี่ทุกคนเหล่งนี่
อืม อืมไม่มีมั้งจ่า
เดี๋ยวฟังแล้วเลย
อืมมังจ่าลู มังจ่า เต็มเต็มมาไม่พอแล้วจ้า ล่า มังจ่าใส่ถุงเลยอืม
ผมผม
ลอง
โอ้
ลองจ่าบอกแล้วว่ามัน
อุ้ย
มันนี่ไม่เสียเที่ยวมังจ่าลอง
เที่ยวเลยจะลงในนี้แดงแดงสีออกนี่
ใช่ใช่ใช่ อืมสีชัดเลยนะเลยที่
อืม
โอ้โอ้มังจ่า ชัดไหมวันนี้ทุกคน
ตัวชัดเลยไหมทุกคน อันนี้ให้ดูระยะไกลนะ
ชัดเลยทุกคน อ๋อ
แล้วก็ดูระยะใกล้
ตัวเมียไม่ต้องเนาะตัวเมียมันทำลูก
เลยออกสีวันนี้เลยทุกคน
มันจ่าอะไรนี่มันอยู่ใต้ใบไม้นี่มันจ่า
อยู่ได้ไหม ไปไปต่อไปต่อ
โอ้โหเอียด
ยาบัตรไหม
ขอโทษครับลูกพี่ <laughs>
น้ำหอมๆด้วย
เหลือเชื่อมันจ่าออกมาได้พื้อ ตักเลยที่ขอมันตักเลยมันจ่าไปเลยดิ
ไม่เล่นมา
ไม่เอาไม่รู้ มันจ่าลงตัวเลยมัน
เปลือกเลย
ผมเทเลยในรูนี้ได้พื้อว่ามันจ่า เป็นเปลือกเลยพี่ผมจ่าว่า เต็มเปลือกเลยมันจ่า หน้าหน้าได้มาตัวมันจ่า ดีตกตกตกอยู่
เป็นเปลือกเลยอ้าวเฮ้ยตกใจหมด
ฮะรอรอ รอ อะไรเขาเรียก ของจาน
ว่ากัน
ไปอีสาน
ว่ากันกี่สาย
อีสานชัดๆทุกคน ตรงนี้ไม่ขี้กัน
นี่นี่เหลี่ยมวันนี้
เนี่ยหาอยู่นี่
เข้าไม่ถึงเนี่ยไง
เนี่ยถึงไม่ถึงนี่ตักอยู่นี่
รู้ว่าทางเข้าอ่ะ ฝังอะไร
โอ้โห ปลาชน ไหน ไม่รู้นั้นเลยมึงเห็นว่านะมี
เข้าไม่ถึง
เออนี่ก่อน
จ้ามันไงเราเพราะมาตรงนี้ มันไม่กลมประกอบสักที
ดูนี่เหรอเอาเทปเทป อ่า อืม แต่ดูต้นเปล่านี่มึงเห็นว่านามีนะ โอ้ได้แล้วจริง
บ้านเรา
แต่นี่ตัวเล็กแต่ว่า
ตัวเล็กเหรอ
เห็นไหมวะ จริงตัวเล็กนั่นนะ
เอาดู
แล้วแล้วมันจะอะไรกันตัวเล็กกันเนอะ
แต่ตัวเล็กเห็นสีแดงไกลๆเออใส่ถุงไม่ได้
เอาเอากันเอากัน เลยนี่ชัดๆเลยทุกคน
อืม
ขนาดตัวเล็กกัน
เด็กๆเลยนี่ฮะมันใหญ่ตาให้มันใหญ่สักเดียวตา
อืม อืมขนาดตัวสีชัดเจน
สีออกนั่นเลย
เอาสุดยอด บอกเลยว่ามาแล้วไม่พลาด ผมจะว่าอย่าบัดมานี่ เต็มเต็มทุกทีขี้
ปัดมานี่น้ำเกลือ
อย่าบัดมานี่ขี้เต็มเลยมึงแกว่า เออมึงเอียนอะไร
บางเอียด
ใครบาดอ่ะมึงแก เฮ้ยไม่ใช่มึงเอียนมึงแก
เหยียดยาบัดมานี่
มึงจ้ามึงเอียนไม่ทำที มึงจ้าวางยาก็เถอะ
ลันหัวเราะเลยดูเนื้อ
ฮ่ามึงจ้านี่มีฟองจริงๆนี่เออ
โอ้ยหน่วยมา บวชเดือนนั้น
มีโหวตนี่อือ อันนี้มีโหวตของจริงมึงจ้า นี่คน
อ้าวนั่นบวชบุ
นั่นน่ะโหวตฟองมี
เออนั่นบวชยัง
อะไรที่ว่าได้ได้ตัวเด็ดไหม
เออนั่นบวช
ใช่โหวตเลยเนาะ
อืมบวชเลย
บิสมิลลาห์ทุกคนอ่า
น้ำผมนะ
ใช่น้ำผมเลย ไอ้ที่
ออกมาไหม
ไม่รู้อะ
บวชนะเล็กเดียว
ตั้งไว้ก่อนตั้งเราไปเรา เออมันชอบมานี่ ตั้งเราไปเราทุกคน
ลุ้นกันในชาติทุกคน
ปั๊บ
ปั๊บ ไปประชุม
เงียบกริบเลย เชื่อไม่ได้เลยพอบางจ๋าว่ายังนี่ พอบางจ๋าว่ายังนี่แม่นักทีทุกคน เออ ไปประชุมทุกทีเลย
เป็นทุกที
โอ้ละได้แล้วไปเลยล่ะ
น้ำเป็นเกลือ
โอเคเป็นไงพอใจแล้ววันนี้
เออโอเคสรุปคนหน้า
ไหนมึงจะอะไรที่สุดยอด
น้ำมินนัดทุกคนเลย
ไม่ต้องแรงตึง
เลยโอเคพบกันใหม่ขึ้นหน้าสำหรับที่นี้ลาไปก่อนตอนเตี้ย
ห้ารู้นี่ไม่ตักทีมึงจะ
เองเป้
อือหือไหนที่ โอ้โหแล่สี พอทำสายต่อมึงจะ
อืม
ยังไม่ไประเบิดสวย
น้ำ